ทีนี้ก็มาดูเรื่องตำแหน่งของข้อมูลนะครับ จริงๆอันนี้เนี่ยเราเคยเรียนไปแล้วตัวหนึ่งก็คือมัธยฐานนั่นเอง ทีนี้ไอ้ตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือมีไว้ใช้เปรียบเทียบข้อมูลในกลุ่มเดียวกัน นะว่าเออไอ้ตัวนั้นเนี่ยในระบุแบบเขาเรียกว่าไงในตำแหน่งตรงนั้นนะมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่ง ที่เราจะรู้จักกันเนี่ยจะมีอยู่สี่ตัวนะครับมีมัธยฐาน ควอไทล์ เดไซน์ เปอร์เซนไทล์ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันนะ ทีนี้มาทวนเรื่องมัธยฐานก่อน อย่างแรกเลยนะครับที่เราเคยเรียนไปก็คือมันคือตำแหน่งตรงกลางใช่ปะแล้วก็เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากเนี่ยมาให้แล้ว แสดงว่าจะหาได้เนี่ยต้องเรียงข้อมูลก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูว่า ตำแหน่งตรงกลางเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งไอ้มัธยฐานนะครับ ตำแหน่งของมันเนี่ยจะแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน ถูกปะเพราะมันอยู่ตรงกลางนะ เอ็ม อี มาจากคำว่า median นะครับ เขียนสั้นๆว่า เอ็ม อี ก็คือมัธยฐานนะจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร นะครับก็คือมีจำนวนข้อมูลที่น้อยกว่าตำแหน่งของมันอะอยู่หนึ่งในสอง นะครับ อย่างเช่นเรียงลำดับความสูงนี่นะเงี้ยสุดหล่อ คนที่เรียงอันนี้ก็เรียงจากน้อยไปมากใช่ปะตำแหน่งตรงกลางเนี่ยก็คือ เจ เจ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ เจ เจ เนี่ยก็คือมัธยฐานนั่นเองนะครับ จะเห็นสังเกตว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะครับ โอเค มาลองดูกันหน่อยครับ สูตรตำแหน่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ n บวกหนึ่ง ถ้าตอนที่เราเรียนกันไปเรื่องค่ากลางเนี่ยเราใช้เป็นหาตำแหน่งคือ n บวกหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดส่วนสองใช่ป่ะ จริงๆมันคือแบบเดียวกันนะครับ แต่ครูเปลี่ยนวิธีเขียนเป็นแบบนี้นะ ทีนี้มาลองหาอันนี้ก่อน อย่างแรกก็ต้องเรียงข้อมูลก่อนใช่ไหมครูก็เรียงเลยครับ จากน้อยไปมาก อันนี้ขอกดแบบเร็วๆนะ จะไปจบที่เก้านะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ พอนับแล้วเนี่ยปรากฏว่า มันมีสิบห้าตัว ก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสองบวก เออโทษทีครับ โทษทีครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณวงเล็บนะครับ สิบห้าบวกหนึ่งก็คือได้สิบหกใช่ปะตัดกันก็เลยได้แปด แสดงว่าตำแหน่งตรงกลางเนี่ยคือตัวที่แปด ก็นับไปปรากฏว่ามันได้เลขสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมัธยฐานก็คือสี่นั่นเอง ยังจำได้อยู่ไหม นะ โอเค ลองทำข้อนี้เองครับ กด pause เพื่อทดลองทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ สมมติว่าเสร็จแล้วนะ จริงๆเนี่ยเกือบจะเหมือนข้อเมื่อกี้เลย แต่ว่ามันเพิ่มเก้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของมันเนี่ยก็เลยเป็นสิบหกบวกหนึ่งแล้วก็หารด้วยสองใช่ไหม ก็เลยได้ออกมาเป็นตัวที่ แปดจุดห้า ก็คืออยู่ระหว่างตัวที่แปดกับตัวที่เก้า นะครับ ถ้าอยู่จุดห้าแบบนี้เนี่ยก็คือตรงกลางใช่ปะ ก็บวกกันหารด้วยสองนะครับ ได้โทษทีครับ ได้ สี่จุดห้า พอดี โอเค นี่คือของเก่าที่เราเคยเรียนกันไปตอนค่ากลางนะครับ ทีนี้มาดูตัวที่สอง quartile quartile เนี่ยก็คล้ายๆ quarter ตอนที่เราดูกีฬาบาสเกตบอล ก็คือเราจะเล่นทั้งหมดสี่เกมใช่ไหม เพราะฉะนั้น แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน นะครับ นี่คือ quartile นะ อ่ะ มาดูอันแรกก่อน คิว หนึ่ง เนี่ยจะเรียกมันว่า quartile ที่หนึ่ง มีความหมายว่ามีจำนวนข้อมูลนะครับที่น้อยกว่าเขาเนี่ยอยู่หนึ่งในสี่นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดครูวาดออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลย ตรงมากๆนะครับ แป๊บนึงนะ อ่ะ สมมุตินะนี่คือเส้นตรงนะครับ ข้อมูลที่น้อยสุดอยู่ซ้ายนะครับ มากสุดอยู่ขวา อันนี้ตรงกลาง อันนี้ตรงกลางของอันเมื่อกี้ และก็นี้ตรงกลางของนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่า คิว หนึ่ง เห็นปะมีจำนวนข้อมูลที่น้อยกว่าตำแหน่งของมันอยู่ หนึ่ง ในเท่าไหร่ครับ หนึ่ง ในสี่นะ แสดงว่าควอไทล์ที่สองเนี่ยก็ต้องมีจำนวนข้อมูลที่น้อยกว่ามันอยู่เท่าไหร่ครับ ต้องสองส่วนนี้เนาะ ก็คือ สอง ในสี่ เช่นเดียวกัน ควอไทล์ที่สามนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่น้อยกว่ามันอยู่เท่าไหร่ครับ มีจำนวนข้อมูลที่น้อยกว่ามันอยู่ สาม ในสี่ นั่นเองนะ ส่วนควอไทล์ที่สี่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ในการแบ่งข้อมูลอะไรนะครับ ก็ให้รู้เอาไว้ว่ามันมีนะครับ แต่เราจะใช้แค่ สาม ตัวนี้เป็นหลักนะครับ สูตรจะคล้ายเดิมมากๆครับ ตำแหน่งของมันเนี่ย ด้วยความที่มันแบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับ มันก็เลยเขียนว่า r ส่วนสี่ครับ จากเมื่อกี้มัธยฐานของเราคือหนึ่งส่วนสองใช่ไหม แต่ตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็น r เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง ควอไทล์ที่สาม ควอไทล์ที่สี่ ถ้าครูจะหาควอไทล์ที่หนึ่ง ครูก็แค่เปลี่ยน r ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ ถ้าหาควอไทล์ที่สอง ตรงนี้ก็เป็นเลขสอง ตรงนี้ก็เลยเป็นสองส่วนสี่นะครับ เพราะฉะนั้นข้างหลังยังคูณ n บวกหนึ่งเหมือนเดิม จะสังเกตได้ว่าสูตรมันคล้ายกันมากนะอ่ะ มาลองดูหน่อยครับ โจทย์บอกว่าจงหาควอไทล์ที่สาม ก็ข้อมูลมาเรียงกัน จะบอกว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยใช้ข้อมูลชุดเดียวกับสไลด์ที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องจดเพิ่มนะ จดแค่ดูแค่ตรงนี้ก็พอ ควอไทล์ที่สามแทนสูตรกันหน่อยครับ ก็จะเป็นสามส่วนสี่คูณกับสิบห้าบวกหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับได้ออกมาเป็นสิบหก ตัดกันได้สี่ สี่ สาม สิบสองนะครับ ตัวที่สิบสองก็คือตัวนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นได้ควอไทล์ที่สามเนี่ยมีค่าเป็นห้า บางคนถามเฮ้ยครูกั๊กตัวที่สิบสองนับยังไงก็คือนับจากฝั่งซ้ายมา ตัวนี้ก็คือตัวที่สิบสองเลยนะครับ อ่ะ กด pause แล้วทดลองทำเองครับข้อนี้ สมมุติว่าเสร็จแล้วนะ ก็เรียงข้อมูลเหมือนเดิม จริงๆ อันเมื่อกี้เนี่ยก็ใช้สไลด์อันเมื่อกี้ก็ได้เนาะ ถ้าเราจดลงไปแล้วในชีตเนาะ ควอไทล์ที่สองก็คือสองส่วนสี่คูณ n บวกหนึ่งใช่ไหม ก็คือได้ตัวที่ แปดจุดห้า ได้คำตอบเป็น สี่จุดห้า เฮ้ย คล้ายกับมัธยฐานเลยนะอ่ะ มาดูตัวที่สามครับ เดไซน์นะ อันนี้มาจากคำว่าเดคะเนี่ยแปลว่าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นจะแบ่งข้อมูลออกเป็นสิบส่วน เพราะฉะนั้นสูตรเนี่ยก็จะเป็น ดี อาร์ ครับนะ เท่ากับ R ส่วนเท่าไหร่ดี ควอไทล์เนี่ยพอแบ่งเป็นสี่ส่วนก็หารด้วยสี่ใช่ปะเพราะฉะนั้น เดไซน์ก็จะหารด้วยสิบนะครับ แล้วก็คูณ n บวกหนึ่ง ง่ายมาก หา เดไซน์ที่เจ็ดครับ เรียงข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ อืม ก็เป็นเจ็ดส่วนสิบคูณ n บวกหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าได้ออกมาเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ฮะ สังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเลขเดียวกันใช่ไหมจะเป็นจำนวนตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยว่า ดี เจ็ด เท่ากับห้า บางคนบอกอ้าวครูแล้วถ้าเกิดเลขตรงนี้มันไม่ใช่เลขเดียวกันนะคิดยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อ่ะมาลองหา d decile ที่ห้าครับ หรือว่า ดี ห้า ของเรา กด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ โอเค มาลองดูกันนะครับ เรียงข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ decile ที่ห้าก็เป็น ห้า ส่วน สิบ คูณ n บวกหนึ่ง นะทำไปทำมาแล้วได้ตำแหน่งที่ แปดจุดห้า อีกแล้ว เฮ้ย มันเท่ากัน สาม ข้อเลยบ้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันลิงก์กันยังไง อ่ะ มาดูตัวสุดท้ายครับ เปอร์เซ็นต์ไทล์นะก็มาจากคำว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ก็แบ่งออกเป็นร้อยส่วน เดาดิ สูตรน่าจะเป็นยังไง R ส่วนร้อยเก่งมากครับ คูณ n บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นลองหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบ ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก เรียงเสร็จปั๊บเข้าสูตรเลย เจ็ดสิบ ส่วนร้อยคูณ n บวกหนึ่ง ตัดไปตัดมาได้ สิบเอ็ดจุดสอง เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ คล้าย decile ที่ เจ็ด เลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ ห้า ครับ ลองทำข้อสุดท้ายครับ กด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ อ่า สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียงข้อมูลเหมือนเดิมใช่ไหมไม่ต้องเขียนเพิ่มก็ได้ เอาข้อมูลที่เคยเรียงมาเขียนนั่นแหละ มาดูนั่นแหละ นั้นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ ห้าสิบ ก็เป็น ห้าสิบ ส่วนร้อยคูณ n บวกหนึ่ง ก็เลยได้ออกมาเป็น แปดจุดห้า ได้เท่าเดิมเลย อ่ะ บางคนบอก เฮ้ย ทำไมคำตอบมันดูวนเวียนอยู่แค่นี้ครับครูกั๊กเลือกอะไรมา เดี๋ยวมาลองดูกัน จากภาพนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามัธยฐาน ควอไทล์ที่สอง เดไซน์ที่ห้า เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบ สี่ข้อเมื่อกี้ที่ครูให้ทำเองอะเท่ากันหมดเลยใช่ปะ เพราะเนี่ยครับ ถ้าเกิดครูเอาข้อมูลนะ ข้อมูลชุดเดียวกันเนี่ยมาเรียงแบบนี้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยคือตำแหน่งเดียวกัน ใช่ไหม มัธยฐานแบ่งข้อมูลออกเป็นสองส่วน ควอไทล์ที่สองก็สองส่วน เดไซน์ที่ห้าก็สองส่วน เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ห้าสิบก็สองส่วน สองส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นค่าพวกนี้ก็เลยเท่ากัน นะครับ มีอันไหนเท่ากันอีก อ่า เดไซน์ที่หนึ่งกับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สิบ ก็เหมือนเอาเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับ หารด้วยสิบใช่ไหม จะเจอเดไซน์ หรือเอาเดไซน์คูณสิบเนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ทันที เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เลยเท่ากัน อย่างเมื่อกี้ครูให้หาเดไซน์ที่เจ็ดกับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เจ็ดสิบ ค่ามันเลยเท่ากันไงฮะ อีกอันนึงนะครับ ก็คือควอไทล์ที่หนึ่งเนี่ย กับควอไทล์ที่สามนะครับ ถ้าคิดจริงๆแล้วมันคือเดไซน์ที่ สองจุดห้า หรือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ยี่สิบห้านั่นเอง นะ อันนี้ก็จะเป็นเดไซน์ที่ เจ็ดจุดห้า กับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ โอเค แต่ว่าในชั้นเรียนของเราเนี่ย หรือว่าในวิชาของเราจะศึกษาแค่เปอร์เซ็นต์ไทล์เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานเนี่ยนักเรียนรู้อยู่แล้วตอนที่เป็นค่ากลางนะครับ ส่วนสองส่วนนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเห็นว่ามันคล้ายกันใช่ปะ ควอไทล์แค่หารเท่าไหร่ครับ หารด้วยสี่ เดไซน์หารด้วยสิบ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์หารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหม เวลาหาตำแหน่งแล้วก็ทุกตัวก็คูณอะไรครับ n บวกอะไรครับ n บวกหนึ่งเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาลองทำแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ